กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการขับร้องสรภัญญะของคณะบ้านสองคอนดอนสวรรค์ ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น นำทีมโดย อาจารย์ธีรพงษ์ธรรมนา ขอเชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ
ยกมือขึ้นเถิดนา ไหว้ บูชา พระรั ตน ตรัย บูชา คุณพระพุทธที่บริสุทธิ์และผ่องใส บูชา คุณพระธรรมที่ได้น้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา บูชา บิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาครูบาอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้ง เพื่อพลังพระศาสนา ต่อไป ในภายภาคหน้า เราจะถึงซึ่งพระนิพพาน เราจะถึง ซึ่งพระนิพพาน ขอเชิญพี่น้องไทย รวมกายใจ น้อมวันทา กราบองค์พระพุทธา สิริสัตตรา ราชนา เนื่องในโอกาสวัน คล้ายวันประดิษฐาน ขอเชิญมา ร่วมงาน บำเพ็ญทานภาวนา หอศิลป์วัฒนธรรม หมอขอนำ ขอ ขมา หลวงพ่อ เกตกลาสัตรา เชิญท่านมาขอพรชัย ขอพรด้วยดวงจิต มหาวิทยาลัย ขอนแก่นจงปลอดภัย ให้ร่มเย็นให้เป็นสุข สักการะบูชา แล้วเชิญมา บวชชีพราหมณ์ นุ่งขาวเข้าฟังธรรม ส่งใจตามประสามมา มารวมสาธยาย รวมวอนไหว สวดมนตรา เจริญพระคาถา บารมีอิติปิโส รักษา วาจากาย รักษาใจ ให้งดงาม รวมบุญประพฤติธรรม ทุกทุกคำมีสุขเถิด รวมบุญประพฤติธรรม ทุกทุกคำ มีสุขเถิด บัดนี้จะ ได้กล่าว ประวัติเรื่องราวของหมอคอ มหาวิทยาลัย เมืองขอนแก่นแดนอีสาน 20 เดือนธันวา ปีพ.ศ. 2510 พ่อหลวงเสด็จมา พร้อมพระบรมราชินี พ่อพระองค์ทรงเปิดงาน เป็นทางการแต่นั้นมา มหาวิทยาลัย
ไปเอามา
เมืองขอนแก่นสุขสดใส
เทียนหน่อยนั่งไรหน่อย
พ่อหลวงปลูกต้นไม้
ไล่กูใส่
กัลปะพฤกษ์ไม้ใหญ่
ตองกับมาเลี้ยว
อยู่ที่มหา ลัย เลือกขานเป็นดอกไม้ คู่มอขอ แต่นั้นมา มหาลัยตั้งอยู่โนนมอดินแดง ทิศเหนือเมืองขอนแก่นเป็นหูแค้นอยู่ประตู บัดนี้ได้อัญเชิญ พระ มิ่งขวัญพระธาตุพระนม เป็นตา สัญญาลักษณ์ ของมอ มหาวิทยาลัย 5,500 ไร่ พื้นที่กว้างใหญ่ มาร่วมแรง เจ้าพ่อมอดินแดง เป็นที่พึ่งเฮาทางใจ มหาวิทยาลัย บ้านดิบดีมีคุณธรรม รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กิติชัย ตราคุณใหญ่ไตรรัตน์สิริชัย อธิการบดี คนสำคัญปัจจุบันให้จำไว้ มหาวิทยาลัย เมืองขอนแก่นครบ50 ปีพ.ศ.นั้นแหละมี ปี 2556 เดือน 24 หมู่คณะ ราชยา เลิศวิไล สำนักวัฒนธรรม ได้ชี้นำต่อเนื่องมา หลวงพ่อจิตราสตรา นับถือมา ได้รุ่งเรือง มหาวิทยาลัย มีชื่อเสียงเรื่องรักลือ มหาวิทยาลัย เมืองขอนแก่นแหล่งการวิจัย ก้าวไกล สู่สังคม เป็นผู้นำสู่อาเซียน เชิญมาเรียนเด้อพ่อ อย่ารีรอ ขอ ต้อนรับแม่พ่อ ด้วยความศรัทธา อยู่เมืองแก่นคอนสะอ่อนเชิญแวะมา มอ ของามสง่า ได้โดดเด่นเป็นหนึ่งเดียว อยู่เมืองแก่นคอนสะอ่อนเชิญแวะมา มอ ของามสง่า ได้โดดเด่น เป็นหนึ่งเดียว กาเอ๋ยกาเว้าวอน ร้องเป็น กรอนตอนเย็นเย็น กาเอ๋ยกาเว้าวอนร้องเป็นกรอนตอนเย็นเย็นร้อง เป็นกรอนตอนเย็นเย็น สรภัญญ์เป็นตำนานครั้งพุทธกาลสืบสานนานมา24 สิงหาเชิญมา ฉลองศรัทธาครบ50 ปี ฉลองศรัทธาครบ50 ปี เป็นประเพณีสืบทอดกันมา กราบหลวงพ่อเจ็ดกษัตรา ขอประชาสัมพันธ์ สืบสานตำนานด้วยกันขับกล่อมสรภัญญ์ไม่ให้เสื่อมสูญ ขับกล่อมสรภัญญ์ไม่ให้เสื่อมสูญ ขอขอบพระคุณสำนักวัฒนธรรม และผู้นำส่งเสริมให้มี สรภัญญ์ท่านได้จัดทุกปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้ใครๆก็รู้ดี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี้ใครๆก็รู้ดี เยาวชนอนุรักษ์ให้ดี มารวมสามัคคี ฮีต12ครองธรรม มารวมสามัคคี ฮีต12ครองธรรม หมอแคนคู่กับหมอลำ ตีกลองนำยามเข้าพรรษา เว้าพญาคือภูมิปัญญา ลูกหลานเฮามา อนุรักษ์สืบสาน ลูกหลานเฮามา อนุรักษ์สืบสาน ตรุษสงกรานต์กราบองค์พระธาตุงาม อยู่ตำบลบ้านขามองค์พระธาตุขามแก่น อยู่ตำบลบ้านขามองค์พระธาตุขามแก่น ต่างแดนชมยิ้มสยามยกมือไหว้ตามยิ้มงามงามอย่างไทย ผูกเสียวเป็นประเพณีอีสานไทย สารของสารสายอนุรั กษ์ไว้แน่ สารของสารซ้ายอนุรักษ์ไว้แน่ เฒ่าแก่พาเหตุมาแต่เก่าลงแขกที่เขาให้เฮาซอยรักษา สารหวดสารมวยสารกระตา ทอผ้าไหมแพรวา อนุรักษ์สรภัญ 10 ประเทศอาเซียนให้รู้กัน แลกเปลี่ยนเรียนวัฒนธรรม เชื่อมความสัมพันธ์สรภัญขอวอน เชิญชมบึงแก่นนครเป็นที่พักผ่อน ออกกำลังกาย ที่ท่องเที่ยวขอนแก่นมากมายทำใจให้สบายไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่น ทำใจให้สบายไหว้ศาลหลักเมืองขอนแก่น ท้าวเพียเมืองแพนผู้สร้างขอนแก่น ประวัติเก่ามี บึงสีฐานมีทิวทัศน์สวยดี จัดประเพณีลอยกระทงทุกปี จัดประเพณีลอยกระทงทุกปี ครบรอบ50 ปี มหาลัยแห่งนี้ ที่ได้ก่อตั้งมา กราบขอพรหลวงพ่อจิตรสัตรา 24 สิงหา ชาวประชาเชิญมา ลาก่อนลาแล้วคนฟัง ปรบมือดังๆให้เป็นกำลังใจ ก่อนจะลาขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจไม่มานขับกล่อมสรภัญ ด้วยใจไม่มานขับกล่อมสรภัญ ขอให้ องค์พระธาตุ ข้าแก่งามจงคุ้มครอง อย่ามองให้สุขีโรคภัยอย่ามี ให้มีเงิน ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาหมด เว ลา ขอลาแล้วหมด เวลา ขอ ลา ก่อน